สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เราไปตลาดมานะคะ ได้ปลาอกกะแร้แล่มานะคะ ของดีประจำฤดูกาลนี้เลยค่ะก่อนอื่นเลยนำปลาอกกะแร้ไปลวกในน้ำร้อนที่เป็นน้ำเดือดนะคะ ที่เป็นมีตะไคร้ลอยอยู่ข้างในนะคะ ลวกประมาณ 10 วินาที แล้วก็ตักออกสะเด็ดน้ำนะคะ หลังจากนั้นก็เราจะมาปรุงรสน้ำยำกันค่ะ ก่อนอื่นเลยบีบมะนาวใส่น้ำตาลผงชูรสน้ำปลานะคะ แล้วก็นำพริกสดหั่นนะคะ แล้วก็หอมแดงแล้วก็ตะไคร้ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะชิมดูรสน้ำยำนะคะ ว่าทุกอย่างโอเคหรือยังถ้าโอเคแล้วเราก็ไปต่อค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ปลากระแลลวกลงไปนะคะ คลุกเคล้าเบาๆนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ชิมดูอีกรอบนึงนะคะ ว่าเนื้อปลามันเข้ากันดีไหมและจะต้องเติมอะไรอีกหรือเปล่าถ้าอร่อยแล้วก็ไปต่อค่ะ ตักใส่จานนะคะตักใส่จานแล้วก็โรยด้วยตะไคร้หั่นนะคะ แล้วก็สะระแหน่ค่ะ เป็นนั้นว่าเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ จบ